อัดหลอดเอิน นี่อยากให้เบิ่งสาเหตุทุเรียนอิสานตายครับ รากมันลอย นะครับ อันนี้ถ้าบ่มีต้นหญ้าพวกมื้อนี้คุ้มเนี่ยตายเลยเด้เนี่ยมันเดือนเมษาเนี่ย เพราะนั้นเขาจะปล่อยให้รากลอยเวลาเขาหดน้ำเขาฉีดน้ำเนี่ยเห็นบอลพยายามยังลงไปอ่ะ รากเต็มเลยในรากตะขาบพวกนี้ เพราะนั้นทุเรียนอิสานเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเอาสูตรมาปลูกว่าให้เหนือดินเขาเรียกว่าหนึ่งนิ้ว หรือ2-3 เส้นเนี่ย ถ้ามันลอยจังซี่อยู่อิสานเนี่ยตายครับ
ตายเบิด
ตายเบิด แล้วอันนี้ตะกี้เนี่ยบ่ได้ปลูกรากลอยจังซี่เด้ก็ปลูกพอดีกันเนี่ย แต่เนื่องจากว่าเพิ่นหดน้ำเนี่ยเห็นบ่ห้อยทางน้ำลงไปเนี่ย
อืม
เพราะนั้นให้เฮารักษานี่ให้ดีเพราะนั่นน่ะ ง่ายที่สุดก็คือ นาดินเนี่ยจะต้อง เนี่ยดินเขาจะต้องถมจังซี่เลย มันบ่เป็นหยังดอกอ่ะ
อืม
นี่ให้มันถม
คือ ต้องบ่ให้รากลอย
บ่ให้รากลอยต้องรักษาไว้แล้วก็
ค่ะ
เอาหญ้าหรือใบไผ่มาคุ้มก็ดี
ค่ะ
ถ้าเป็นเฟี้ยงมันอาจจะเกิดล่าดำ
ค่ะ
เนี่ย นี่เรามันจะเป็นจังซี่เขาเลยต้องดูแลจังซี่
จ้ะ
คุ้มก็คุ้มถ้าบ่มีหญ้าคุ้มนะพี่ตุ๊กสวัสดีครับ ถ้าบ่มีหญ้าคุ้มจังซี่เนี่ยตายแล้วต้นนี้
หาก
มื่อนี้สิอธิบายให้ฟัง
มันลอยอะตัว
เอาเจ้าคือบ่ย่างมาทั้งทีเจ้าย่างมาทั้งบุญวัฒนะ เจ้าของสวนต้องหูจัก
เออเออเออ
ทุกต้นมันลากร้อยเบิดผิดตุกจะมาผมจะมาเบิ่ง
เออ
มันลากร้อย ลากร้อยหมายความว่าจังใดนี่ผิดตุกหดน้ำเนี่ยเห็นบ่ รากมันฟูเบิดพี่ตุกต้องรักษารากบริเวณนี้ให้ดี
อืม นั่นแหละ
เพราะว่าหดน้ำแล้วเขาต้องเช็คว่าให้รากมันลอยบ่
รากถ้ารากลอยก็ต้องเอาดิ
บัดนี้เนี่ยเอาดินใส่
นนั่นไว้เออ
แล้วบัดนี้เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย ต้องเอาดินใส่พวกเนี่ยเอาดินผสมแกบมาห้อยทับให้มันได้ เพราะนั้นต้องรักษารากพวกนี้แล้วมันจะเดินไปได้ ถ้ารากพวกนี้ตายเนี่ยใบมันจะแห้งลงยอดจะกุด แล้วน้ำมันจะบ่ลงถึงข้างล่างนะพี่ตุ๊ก แต่ว่าฟังนี่ใครอยู่มันเป็นดินพวกมันเนี่ย
เราก็ต้องเฮ็ดเอียงก็ขึ้นอีกอ่ะเอียงก็ต้องเฮ็ดเอียงก็
นะ
ขึ้นอีกอ่ะ
คือเขาต้องขยายโคกมันอีก
ขยายต้องขยายเอียงก็ เออขยายโคกอีกพะนะตัว
ต้องออกมากว้างๆเพราะยัง เวลาเขาหดน้ำมันจึงจะบ่ไหลหนีไว้อันนี้มันไหลลงไหลลง มองนี้จะแห้ง เพราะแห้งเราใบมันจะแห้งไอ้ต้นแรกนั่นใบแห้งเนี่ยคือแก้ปัญหาไงบ่มีหยังบ่มีแนวจ่อบ่มีแนวหยังเลย แต่ว่า มันอันนั้นอันนี้บ่ได้ถอนถิ่มเด้อเนี่ยมันหากมันยังเหลืออยู่แต่ว่าถอนลงมาคุ้มเลย
เออ
เนี่ยจังเสีย เพราะนั้นมันดีแล้วมันมีจังซี่น่ะต้นนี้มันจะโป่ง เห็นบ่มันซุ่มเยอะ แต่ว่าขยายให้มันกว้างก็นี่1 เมตรพี่ตุก1 เมตรนะ แต่พี่ตุกบ่เฮ็ดอะหาคนมาเฮ็ดให้ได้ แล้วก็ผสมแกลบน้ำก็ดีนะดินมันจึงจะโปร่ง แล้วก็ทุก1 เดือนราดด้วยแอปซาซอยผัดเพื่อให้ดินมันโปร่ง
อือฮึ
แล้วก็ปรับสภาพดินนั้นต่างๆบ่มีหยัง ระบบรากระบบนั้นมันดีโยมันบ่เป็นเชื้อราบ่เป็นอิหยังอันนั้นคืออัน
เออรถยางมึงบ่เหรอได้ตก
ให้พี่ตุ๊ก
มันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
ต้นทุเรียนนี่เออ
ให้พี่ตุ๊กเปิดเบิ้งน่ะว่ามันอันนั้นบ่ ตัวสำคัญคือรากลอยไปสิพายางไปเบิ่งที่โอเค พี่ตุ๊กสิได้ให้ เออเนี่ยเห็นบ่เพราะว่าโคนมันแห้งเนี่ย เราสีดน้ำใส่นี่เรารากมันไม่เดินเนี่ยแน่
อืม
เราต้องรักษาโคนให้ดี เนี่ย จะได้บอกเล่านี่คือปัญหาเป็นอย่างจังว่าอยากมา
อยากมาเบิ่งว่าติมาติดตาม
อันนี้อันนี้พี่มันพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันเจอแดดมันก็ไหม้อ่ะ
มันใบมันก็ไหม้
ใช่
อืม
หดน้ำบ่หดน้ำไม่ได้แต่ว่าสิลงเลิกซำใด
อืม
เออเนี่ยคือสำคัญเพราะนั่นน่ะมันมีใหม่จังซี่แล้วก็ต้องเอาอหย่างมาคุ้มอีกเด้ แล้วก็อย่าให้โคนมันลอยจังซี่ปลูกอิสานอย่าให้โคนลอยเนี่ยอันนี้โคนลอยแล้วเราหดน้ำ แล้วมันจะเดินไปไหนล่ะเพราะวันรากมันตายมันก็จะใบนี่สภาพใบมันจังซี่เนี่ย
อืม อืม
หูเลยยังว่าผมอยากมาเบิ่งอ่ะคือสภาพเนี่ยเฮาหดน้ำก็จริงอยู่แต่ว่า โคนตรงนี้เนี่ยมันบ่มีดินเลยเนี่ยมันบ่มีดินเกาะเลยเนี่ย
เออ
เออ เพราะว่าเฮาหดน้ำแต่ละเทียเฮาสาดนี่เพราะนั่นน่ะคือถ้าโคนแห้งเมื่อไหร่เนี่ย ใบมันจะแห้งลงแล้วก็ตาย เนี่ยคือจุดสำคัญ
อืม
เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจในรายละเอียดนี่คือการปลูกทุเรียนบ่แม่นว่าแค่ว่าหดน้ำซื่อๆได้บ่ นี่คือมันบ่ตายดอกเพราะว่าโคนมันดีอยู่รากมันดีอยู่เนี่ย
อืม
เออแค่ใบแห้งเดี๋ยวมันแตกใบใหม่มันก็อันนั้นเพราะนั่นน่ะ คือต้องขยายโคนมาเป็นเม็ดแล้วก็อย่าให้ รากมองหันมันลอยเดี๋ยวเราออกมาจำไว้เด้อบอกเล่านำ
อืม จ้ะ
เพราะว่าเรา มาใส่อีกคนนั้นน่ะแก็บต้อง ทุเรียนเนี่ยเอาง่ายๆว่า
ยังแก่มันมีอยู่
มันเฮ็ดจังซี่ นี่เอามาใส่เฮามาใส่ให้ได้
ของเก่งเพ่งอยู่ค่ะ
เห็นบ่เนี่ยจังซี่ล่ะ
ว่าบักจกคือเขาดีเถอะ
บ่จกเล่าดีด้วยเนี่ยจังซี่
อืม
ยกเจีเหงาฮะ
ว่าตะกวนเนี่ย เขาต้องเอาควนจังซี่ล่ะพี่ตุ๊กเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือรากเนี่ยอย่าให้มันแห้ง
อืม ล่างนี่มันบ่ได้ออกไปไกลแม่นบ่ค่ะนี่
บ่ทันออกไปไกลช่วง1 เดือน 2 เดือน
มันถ้าได้ออกไปไกลหกแต่ว่าท่านไหนนั่น
แล้วถ้ามันตั้งจังซี่มันก็ออกยากเด้มันออกแต่ข้างล่างเนี่ยแต่ว่าข้างล่างมันเดินแล้วแต่ว่าข้างบนมันบ่เดิน
อืม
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 ลักษณะการเดินเขาเบิ่งยอดมันถ้า
คือเราต้องสุม
อืม
ยอดเดินก็แสดงว่ารากเดิน
อ่า
เฮ็ดจังใดเฮาจังจะให้มันเปียกน้ำตลอดเนี่ย แล้วอันนี้บ่ต้องย่านโรครากเน่าโคนเน่าพี่ตุ๊กแก็บเด้อพี่ตุ๊กเด้อ เอามาเทใส่แล้วก็ขยายโคน
อืม
ถ้าเฮาบ่พรวนดินจังซี่น้ำบ่ลงมันไหลออกข้าง
บ่ให้ดินมันแน่นว่าติ
อืม
อืม
เพราะนั้นรายละเอียด
ว่าซึ่งนั้นมันเอามาปลูกอันนี้มันก็เป็นแบบเดียวกันที่อันนั่น
เฮียนผู้ใดตัว
ทุเรียนบ่
บ่อันนี้ห้อง
ที่ว่าต้นละ30 บาท
โอ้เนี่ยแบบที่มีที่มากัน
ดินตรงนี้มันดีแล้วเนี่ยเห็นบ่ อันนั้นเราต้อง ตกเสียดินมากเสียดินไป ขยายโคน
เอาแกบอยู่ไหน เดี๋ยวไปเอามันอยู่ในถุงอ่ะมันเป็น
การนี่ได้เท่านี้เพราะว่า นี่แหละเป็นอย่างสาเหตุว่าปลูกทุเรียนตายกัน
อืม
ว่าเขาจะเข้าใจ มันบ่ได้ง่าย
ที่จริงดิน งามเลยเนาะเนี่ย
ดินโอเคอยู่แต่ว่าเขาต้องมาป้วนเหตุ
จ้ะ
ต้องเอาเสียมมาเติม
เออมันก็ถอกยอดดีเนาะนี่เนาะ
เนี่ยมันพร้อมแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าอย่าให้ดินมันแน่น
ต้นนี้
ขยายโคนเพื่อบ่ให้น้ำมันหนี
อืม
จักสิ นี่จังสิ ยามมันหดน้ำมันจังบ่ไหลหนีเบิด
อืม
แล้วก็เขากับพ่วน ฮะ
เพิ่นเผางามเลยหันบ้านกูคนแก่น
เขาพร้อมกัน
ตายพร้อมกันเตะ
ก็ไปที่ล่ะ
ม่วนสิไปเห็นเล่ามันตะคนช่วง
ครับ
อั
ปานคน
นนั้นพี่น้องเตะ
พี่น้องหมด
นี่ถ้าเขามีแกบอยู่ข้างหน้าจังซี่สิตกมันจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีกว่ากัน เพราะนั้นแกบต้องหลาย ก็ดินมันจังบ่เหนียว
ทั้งแกบทั้งใบไม้ใบหยังอ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใบบกม่วงไก่อืมเออ
นี่เด้อจังซี่อ่ะ
เฮ็ดแบบนี้เหรอวะเจ๊ อืม
นี่เขาเรียกว่าซับดิน
อืม
ขยายอีกให้มันได้เม็ดย่ำเขาหดน้ำมันจังบ่ไหลหนี มันอยู่ในโพง นี่แหละสาเหตุของการตายทุเรียน คือได้ปลูกกับตาย
อืม
น้ำเกิน น้ำบ่ค่อยเกินดอก น้ำจะขาดปุ๋ยจะเกิน
อืม
ปุ๋ยหลายน้ำหน่อยบานก็เข้ม ขยายมากยิ่งเขาได้โคกนี่เท่าใด ทุเรียนเขาแห้งใจใหญ่ไว้
อืม
พอพวกนี้มันพอ ถ้าพันมาจากตลาดเนี่ย ได้ท่าพนักกิจ
เออ
เพราะว่าเขาขาดเชื้ออะไรเดี๋ยวเขาตุ่มให้ไว้
วันนี้เวลาเฮาหดได้เดือนหนึ่งเฮาหดไอ้แอปซ่านี่คือเฮาต้องโค่นเบิดเลยแม่นบ
เอฟซ่า แมน่เขามาในบริเวณนี้แมนเขาก็เช็คเบิ่งดินว่า
วงเบิดเลย
มันแน่นบ่
มันก็ย่างเบิดไข่อยู่นี่
โอเคเนี่ย
เนี่ย
จังซี่ล่ะพี่ตุ๊ก
อันนี้ปลูกเองกับอันจ้ะ
นั่นจังเฮ็ดเอง
นี่
อันใดที่เราปลูกเราสิ
ว่า
ดูแลว่าติ
อันนั้นปลูกเองตัว
เห็นบ่
เออ
ของเขาเจ้ามันดินแกนขนาดเฮามือนั้นเฮาเหลือเฮ็ดให้เห็นละ
กล้วยอีหยังเนี่ย ตัวมันคือบ่ขึ้นว่ะ
นี่แหละของสีทุ่มน่ะเนาะปลูกเอง
อันนี้ต้นนี้ผู้ใดปลูกหันตัว
ของเขา
เตี้ย
นี่ขนาดว่าเฮามีอากาศเฮาทำแล้วก็มีเสียงพี่ตุ๊ก นี่เห็นบ่ พี่ตุ๊กเห็นคนนั่นบ่เนี่ย
เห็น
เออ บังไว้อย่าให้มันนั่น
อะไรก็คือดามาใหม่
พันธุ์อิหยัง พันธุ์ในสีชมพูนั่นติ
บ่อันท่านที่อิหยังของอิหยังหลง
ของโปซื้อ
มาอิหยังก่อนอันนี้ไงที่เขามาจากสารคามไหม
ไอ้เตาไอ้บลดา ของโปซื้อ
ของเขาสี
เขาขายต้นเท่าไหร่
ร้อย
ร้อยนึง
มันหน่วยแบบใดตัว
ใส่แดง
เฮ้ยแดงมันกำลังงามคนกำลังฮิต
คนกำลังฮิตโลละ150แต่ว่าต่อไปมันก็
เตี้ย
คือกิมจูนละ
แล้วสิลดลงคือ
คือกิมจูคือจัง
ได้กี่
เออแต่ว่าทุเรียนนี่จังใดมันก็นั่น
แก้วมังกรนะติ
ตุกจังเอาแจกมา ตายเกลี้ยงตับ
นั่นน่ะหมู่บ้านร่องเอานั่นหดจังสุกขึ้นมั้งค่ะมัน